เราจะพาคุณผู้ชมครับไปพบกับบรรยากาศที่ทางคณะกรรมาธิการตสรนะครับเขาได้จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่อง ผลการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมาธิการตสรที่ผ่านมานะครับกับการบรรลุเป้าหมายของการปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติครับ
โดยงานนี้นะคะจัดขึ้นที่โรงแรมเมอร์เวนพิกค่ะสยามนาจอมเทียนนะคะ พัทยาจังหวัดชลบุรีบรรยากาศจะเป็นยังไงเรามีให้ชมด้วยค่ะ
คณะกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติวุฒิสภาจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่องผลการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมาธิการตสรที่ผ่านมาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการบรรลุเป้าหมายของการปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติเมื่อวันที่ หก ถึง เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาณโรงแรมเมอร์เวนพิกสยาม นาจอมเทียน พัทยา จังหวัดชลบุรี โดยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการตสร เป็นประธานจัดงาน และมีกรรมาธิการตสร ผู้ดำรงตำแหน่งประจำคณะกรรมาธิการตสร อนุกรรมาธิการตสร และบุคคลในวงการตสร รวมทั้งข้าราชการสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา เข้าร่วมสัมมนาซึ่งการจัดเสวนาครั้งนี้ก็เพื่อระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหาอุปสรรคของการดำเนินการตสรในห้วงที่ผ่านมา และแสวงหาแนวทางการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติในห้วงที่สอง ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สำหรับการสัมมนาในวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการตสร ได้กล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ จากนั้นได้มีการแบ่งกลุ่มตามคณะอนุกรรมาธิการทั้ง หก คณะ ได้แก่ กลุ่มที่หนึ่ง ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง กลุ่มที่สอง ยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน กลุ่มที่สาม ยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ กลุ่มที่สี่ ยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม กลุ่มที่ห้า ยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และกลุ่มที่หก ยุทธศาสตร์ชาติด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐ เพื่อระดมและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใน สี่ ประเด็นหลักคือ การดำเนินการของคณะอนุกรรมาธิการตสร คณะที่ หนึ่งถึงหก ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบันในแต่ละช่วงเวลา เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการตสร ปัญหาและอุปสรรคการดำเนินการของกรรมาธิการตสรที่ผ่านมาในทุกมิติ ข้อเสนอแนะเพื่อให้การตสรประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการปฏิรูปประเทศตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองห้าเจ็ด และเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของยุทธศาสตร์ชาติ และข้อเสนอแนะการตสรในอนาคตเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติ และในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประธานคณะอนุกรรมาธิการทั้ง หก คณะ ได้นำเสนอความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นภายในกลุ่ม และเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมงานสัมมนาได้แสดงความคิดเห็นด้วยโดยคณะกรรมาธิการตสรจะรวบรวมความคิดเห็นข้อเสนอแนะของประธานคณะอนุกรรมาธิการตสรคณะที่ หนึ่งถึงหก และจากการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการสัมมนาไปจัดทำรายงานสรุปของคณะกรรมาธิการตสรต่อไป
นะครับเราก็ได้รับทราบสรุปผลต่างๆนับว่าเป็นประโยชน์ยิ่งนะครับว่า จุดที่เราเห็นก็คือการเชื่อมโยงระหว่าง หน่วยเหนือก็คือกระทรวงลงไปยังฝ่ายปฏิบัติในส่วนภูมิภาคเนี่ย ก็ยังมีความไม่สอดคล้องกันนะครับหรือแผนงานการปฏิรูปประเทศหรือการดำเนินการยุทธศาสตร์ชาติกับการร้องของงบประมาณนั้นบางครั้งก็ยังไม่ตรงกับเป้าหมายผลกระทบให้ตรงเป้าของยุทธศาสตร์หกด้านเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายความสำเร็จก็คือพี่น้องพ้นความยากจนนะครับไปสู่ความมั่งคั่งยั่งยืนอันนี้ก็คงยังมีจุดอ่อนอยู่ นะครับ ดังนั้นก็หลายประเด็นที่เราก็ได้ได้พบแล้วก็คงจะต้อง นำหารือต่อท่านนายกรัฐมนตรี ต่อท่านรัฐมนตรีในกระทรวงต่างๆว่าเราได้พบเห็นในสิ่งที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไรและเราควรจะแก้ไขปรับปรุง การดำเนินการยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเพื่อไปสู่เป้าหมายเนี่ยมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนอย่างไรอันนี้ก็คงจะต้องนำเสนอต่อไปครับ
สี่ ปีกับภารกิจการติดตาม เสนอแนะ และเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ และการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ ล้วนเกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจและทุ่มเทของคณะกรรมาธิการตสร โดยมุ่งหวังให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาชน ทำให้เกิดการทำงานแบบบูรณาการร่วมกัน อย่างไรก็ตาม คณะกรรมาธิการตสร จะได้นำความคิดเห็นข้อเสนอแนะจากการสัมมนาในครั้งนี้ไปปรับใช้ในการดำเนินงานในห้วงเวลาที่ยังเหลือเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการปฏิรูปประเทศและเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของยุทธศาสตร์ชาติคือประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศพัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและบรรลุเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติที่ว่าประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขเศรษฐกิจพัฒนาอย่างต่อเนื่องสังคมเป็นธรรมฐานทรัพยากรธรรมชาติยั่งยืน